ไงบ้าเนาะ
พูดต่อไปเนาะ
ยิ้มแน่ยิ้มแน่เดี๋ยวออกเทวทัศน์
เพื่อนชื่ออะไรหรอ
ชื่อมินครับ
มินโอ้ยแฟนเก่าเราก็ชื่อมินนะว้าย
เอาล่ะเอาล่ะอย่าไปถามเขาหลายเดี๋ยวจะมาถามตอนช่วงหน้าช่วงนี้เพิ่นว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พูดต่อไปพูดต่อไป
เอาบอกว่าจะมาถาม เขาพร้อมแล้ว
อ๋อเขาพร้อมแล้วโอ๊ย
ช่วงหน้าเขานี่ช่วงหน้าเขานี่เป็น
โอ๊ย
ที่เด็ดเขาเรียกว่าทีเด็ดชมรม
บอกโอ๊ย
ทีเด็ดชมรม
ก็อยากเซลเนาะครูบาวรอ
ไทยสารอท่าเด้อจองไหนเด้อนี่เมื่อฉาบหน่อยนี่ จังสี่จังสี่ confirm confirm ไม่ใช่เจย confirm
เอาไปพ่อแค่ไง
ครับผม
ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอา ขอส่งมอบนะคะให้เวทีนี้ให้กับอาจารย์นักดนตรีแล้วก็นางรำนางฟ้อนค่ะขอเซิ้นๆค่ะ
เอาวันนี้หอดเวลากสิได้ว่า ไหวคู่ไหวค่ายเพิ่นว่าครับผม ตั้งใจเอาเด้ออีหลาเด้อ เขาก็หนาไปลอยดิเถอะ โอ้ สาธุเด้อเชิญเจ้าลงเด้อ กับทางอ้อน้อยลงสินสีเงิน เสินลงมาสู่นางมาพร้อมมานางล้อมข้างซ้ายข้างขวา อย่ามืดมัวหูตาให้แจ้งอย่าให้แห้งสีโคล้นไฟ ขอให้เสียงแค้นใสดังไปหน่อยแห้งมาแต่งคำผู้แน่สี เสียงบ่มีเชิญนางเอาใส่เสียงบ่ใหญ่เชิญเจ้าเอาแถม ให้ดังแหมสีขวาสีซ้ายอย่ายับยายเสพปีสาพร อมสงมตี อมสงมตีอมสงมตี เชิญละลงเด้อ เชิญเจ้าลงเด้อ กับทางกำลาเชิญคือเจ้าขี้เมฆลงมานั่งบัลลังก์ กับทางกำขวาเชิญนางขี่โยนคำลงมานั่งแห่ มาแวดล้อมอ้อมขอบบังเทียน อมสงมตี อมสงมตีอมอ้อยลอยมาหาอ้อยลอยให้สุอ้อยเอามา อมสงมตี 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 เอาบัดนี้ก็สิได้ผ้าฟ้อนถวายมือให้เพิ่นครับผม โอ้ โอ้ละนอ ว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนัง คุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ ละสาธุเดอละคุณศีลคุณทานจงมาปลุกมาบางจงมากลางมา เหลี่ยม หมอลำไหว ละแม่นว่า นอคำละแม่นว่า นอคำมาลำเมาดีมีมาแต่เก่าผมขอย่อยกเว้าความเขากะลา ตั้งแต่ข้ากะลำใส่เสียงแค้นเปลี่ยนไล่สุดสาแดละพองยาวทางเตยคนฟังเอ้ยมีมาแเก่าผมขอย่อยกเว้าความเก่าเขาล้างตั้งแต่ข้างละดังอยู่ผู้พาสกุณาเสียงห้องสู่หอละดีกอมคือมนตองใจห้อนหำคืออยากน้ำเสือใบแค้นใบส่งเสียงสำเนียงเสียงแคนเล่นแต่สะน้อยหยิกแม่ออกมาร้องลำแคนทุกคันละมวนใจเรือแสนทุกคันละมวนใจเรือแสนมาฟังเสียงแคนแอนฟ้อนใส่กัน ลูกเก่าละของเมืองอีสานลูกเก่าละของเมืองอีสานอยู่สุขสารานมีเสียงลำแคนยำบุญละมวนใจเรือแสนยำบุญละมวนใจเรือแสนมาฟังเสียงแคนละแอนฟ้อนใส่กันมาฟังเสียงแคนละแอนฟ้อนใส่กันมาเด้อท่านอนุรักษ์สืบสานผู้ปัญญาสืบต่อขอให้แค้นอยู่ยังคุณคำคู่เมืองมีแต่เบื้องบ่อยห่างไว้ปาก ของไทยแต่หลังยังอะไร ลาลงไว้เสียงแค้นยังมวนขอเชิญชวนพี่น้องเอามาฟ้อนใส่กันใส่กันเอามาฟ้อนใส่กัน
สวดสวดสวดปรบมือปรบไม้ปรบมือให้กำลังใจนางรำนางฟ้อน ฉันเห็นนางรำเปลี่ยนสุดดูหลายฉันก็เลยเปลี่ยนสุดนำยันนางรำได้ลืน <laughs> ยังว่าไปแล้วเนาะก็คือแค่นี้ก็เป็น เครื่องดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดขอนแก่นเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องคะก็ได้ส้มกันไปแล้วกับการแสดงสุดฟ้อนสู่เอิ้นขวัญแคนเนาะ